กลับเข้ามาสู่รายการพบกันวันอาทิตย์ค่ะ ตอนนี้ดิฉันอยู่บรรยากาศท่ามกลางความงดงามของเหล่าบรรดาผู้เข้าประกวด Miss Universe New Zealand นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยนางงามทั้ง 25 คนมาที่มูลนิธิคุณพ่อเรอยู่ที่พัทยานะคะ ซึ่งก็มีทั้งเด็กๆนะคะซึ่งเป็นเด็กกำพร้าเด็กพิการเนี่ยนะคะ มาให้การต้อนรับคณะผู้เข้าประกวด Miss Universe New Zealand เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศความงามของทั้งนางงาม แล้วก็ของน้องๆที่มูลนิธิคุณพ่อเรกันนะคะ What do you feel about this activity?
Very emotional. It was very heartwarming. I'm glad we came here. It gave us some idea into what actually the Thailand, what's happening, and the beautiful children. It's amazing. I'm speechless.
Ah.
Very teary.
<laughs> Volunteer.
<laughs>
Oh, that's good.
I found it just overwhelming. I was sitting there in tears the whole time. They're just so talented and special, and it was just amazing.
We want to come back and volunteer now.
Yeah.
What do you feel about this activity?
The activity?
Yeah, this activity.
It's amazing. I have never seen so many talented young disabled kids in my life. It's mind-blowing.
นี่น่าจะเป็นกิจกรรมหนึ่งนะคะที่เรียกน้ำตาจากผู้เข้าประกวดนางงาม Miss Universe New Zealand ได้เป็นอย่างดีทีเดียวเรียกว่าสาวงามทั้งหลายนะสีน้ำตาให้กับความประทับใจในตัวเด็กๆนะคะที่อยู่ในมูลนิธิคุณพ่อเรมากเลยทีเดียว แต่ว่าคนสวยเนาะร้องไห้ก็ยังสวยอยู่ไม่รู้ว่าคุณดำรงจะอิจฉาดิฉันหรือเปล่าที่มาสัมผัสนางงามอย่างใกล้ชิดเดี๋ยวไปติดตามบรรยากาศพูดคุยกันต่อระหว่างท่านทูตกับคุณดำรงค่ะ
ท่านผู้ชมที่เป็นแฟนรายการพบกันวันอาทิตย์ ก็เพิ่งมาเปิดดูนี่ก็ต้องโปรดทราบว่าช่วงนี้วันนี้ตอนนี้คุณสิริบูลไปอยู่กับนางงามที่มาจากประเทศนิวซีแลนด์ ตอนนี้ท่านทูตโทรมาบอกว่าขอให้คู่สร้างคู่สมเลี้ยงข้าวนางงามสักมื้อหนึ่งนะครับ ที่พัทยาเนี่ยโอ้เรายินดีมากเลยครับ เราดีใจ เพราะว่าเราคิดว่าเรามีเครือข่าย เราเลือกผมจำได้เมื่อปีที่แล้วเนี่ยที่อยุธยาเลี้ยงผัดไทยเนี่ยนางงามติดใจกันหมด
ครับ
ไปที่ไหนก็ถามหาผัดไทย ปีนี้ผมเลยเอาผัดไทยที่อร่อยที่สุดใน อ่าวอุดมร้าน ป้าหวานนะครับเอามาเลี้ยงนางงามแล้วพาไปกินที่แกงเขียวหวานที่อร่อยที่สุดหรือว่าปลาหมึกผัดไข่เค็มที่อร่อยที่สุดที่ภัตตาคารต้นหาดร้านต้นหาด
ครับ
ไม่ได้หรูหราอะไรแต่อยู่ติดทะเลเลยครับผมว่าในพัทยาหาที่จะอยู่ติดทะเลอย่างนี้ไม่ได้แล้วเราทำเนี่ยเรามีความสุขครับท่านทูตครับเราช่วยบ้านเมืองเราจะปล่อยให้คสช.
ครับ
ทำอะไรคนเดียวหมดเนี่ยทำไม่ไหวแล้วครับ
ครับ
เราช่วยในแง่ของส่งเสริมการท่องเที่ยวผมคิดว่านางงามมากินผัดไทยอร่อยกินแกงเขียวหวานอร่อยเนี่ยเขาก็ไปพูดกันส่งไลน์ไปส่ง Facebook ไปขึ้นไปมันก็ช่วยสร้างความเข้าใจให้กับคนที่รับสื่อได้รู้ว่าจริงๆแล้วประเทศแท้นี่มัน สงบ สนุกอาหารอร่อยไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิดนะครับ
ครับ
ก็เลยจะเรียนถามท่านทูตว่าปีนี้เนี่ยท่านเน้นเรื่องอะไรกับนางงามที่มาจากนิวซีแลนด์ที่มาสัมผัสไทยเนี่ยครับ
ผมร่วมกับสถานทูตไทยที่กรุงเวลลิงตันร่วมกับททท.สำนักงานททท.ที่ซิดนีย์ซึ่งมีเขตอาณาดูแลนิวซีแลนด์
ซิดนีย์ออสเตรเลียครับผมครับ
ออสเตรเลียนะครับก็พูดง่ายว่าสำนักงานใหญ่ททท.ก็รับทราบกระทรวงการต่างประเทศรับทราบทั้งหมดเนี่ยเป็นนโยบายร่วมกัน
ครับ
ที่จะพามานะ
ครับผม
การพามาไม่เหมือนกับนางงามอื่นๆซึ่งเขามาเก็บตัวกันเอง
ครับ
นี่มันเป็นที่รับรู้กันทั้งของรัฐบาลทั้งสองฝ่าย
อ๋อครับ
รัฐบาลนิวซีแลนด์เองก็ให้ความสนับสนุนให้พามานะครับ
ครับครับ
แม้แต่ว่าจะมีเงื่อนไขทางด้านทหารที่ขอพักไว้แต่ด้านอื่นเนี่ย
ครับ
เปิดเต็มร้อยนะครับยิ่งมากขึ้นด้วยนะครับคราวนี้มาเนี่ยอย่างที่คุณณรงค์พูดเรื่อง
ครับ
Facebook เนี่ยจริงมากทีเดียว
ฮะ
ธีมของเราเนี่ยเราเน้นเพราะว่านางงามไปที่ไหนเนี่ยเขาก็จะถ่ายรูปแล้วก็อัปโหลดขึ้น Facebook
ทันที
คนก็จะเห็นอย่างที่เราเห็น2วันแรกเราเห็นเลยมีคนแท็กเข้ามาถามเลยว่าเอ๊ะอยู่ไปทำอะไรที่เมืองไทย
อ่า
อยู่ไม่กลัวเหรอ
ฮะฮะ
นางงามเขาจะตอบเลยว่าเฮ้ยที่นี่แสนสุขสบาย
ฮะ
แล้วนี่มันไม่ใช่แค่ที่นิวซีแลนด์มันจะไปทั่วโลก
แน่นอนครับ
นะครับอันที่2ก็คือว่าธีมของเราเน้นเรื่องวัฒนธรรม
ครับ
ผมยกตัวอย่างตอนนี้ไอ้อีโบลามันระบาด
อีโบลาที่
ก็คือ
แอฟริกาตะวันตก
แอฟริกา ทุกคนก็กลัวเรื่องสัมผัสใช่ไหมครับ
ครับมันจะติดเชื้อได้โดยการสัมผัส
จะติดเชื้อสัมผัส
shake hand
ครับของนิวซีแลนด์ยิ่งหนักกว่านั้นเพราะว่าการ greet ของเขาคือการทักทายเนี่ยเขาใช้แก้มสัมผัสกัน
ครับฮักกอดกันแล้วก็เอาแก้มถูกสัมผัสกัน
ผู้หญิงผู้ชาย นะฮะ ครับ หรือเมารีในจมูกชนอะไรยิ่งแล้วก็แต่ใช่ไหม
โอ้โห ครับ
อันนี้การที่เรามาสอนเขาบอกว่าสวัสดีค่ะสวัสดีครับเนี่ยนะครับมันช่วยสมมติว่าคุณดำรงยื่นมือมาจะให้ผมสัมผัสเนี่ยผมจะไม่รับเนี่ยมันก็ดูไม่สุภาพหรือดูหยาบคายนะฮะแต่ว่าถ้ายกมือสวัสดีครับ
อ่า ฮะ ฮะ ใช้สวัสดีกันครับ
มันก็เลยดูดีคุณดำรงอาจจะกรี๊ดตอบโดยที่ไม่ต้องสัมผัส
ครับ มันอาจจะนำไปสู่ต่อไปในนิวซีแลนด์อาจจะเลิกฮักกัน
ใช่ครับผมอันนี้ผม
เลิกเอาแก้มสัมผัสกัน มาสวัสดียกมือไหว้กัน
นี่คือการทูตเชิงวัฒนธรรมอย่างแท้จริงซึ่งเราซ่อนอยู่ครับ
ครับผม ผมได้ยินว่าท่านทูตทางกรรมการเขาจะเชิญ Miss Universe Thailand ชื่อคุณอะไรนะฮะ
คุณแอลลี่
คุณแอลลี่เนี่ยไปเป็นกรรมการตัดสิน Miss Universe New Zealand เนี่ยมันสับสนมันยังไงกันครับ
ครับคืออย่างนี้ของเขายังไม่ได้เลือก Miss Universe New Zealand
เขายังไม่ได้ เลือก แต่เราได้แล้ว
เรามีคุณแอลลี่แล้วนะครับ
ครับผมครับ
ของเขาเนี่ยยังแค่ 25 คนเขาคัดจาก 200 เหลือ 120 แล้วตอนนี้เหลือ 25 เขาจะต้องเหลือรอบสุดท้ายคือ
ครับ
1 ใน 5 จบเลยใช่ไหมครับ
ครับ
จะตัดสินกันวันที่ 18 กันยายน
ครับ
เพื่อจะไปแข่งกันที่ปีนี้มันยังไม่ลงตัวว่าจะเป็นอาเซอร์ไบจานหรือที่ดัลลัสที่อเมริกา
ดัลลัสอเมริกาฮะ
ครับงั้นคุณเขาเชิญเขาใจกว้างขนาดให้คุณแอลลี่เนี่ยไปเลือกเลยว่า 25 คนเนี่ยจะเอาใครไป เป็นคู่แข่งคุณแอลลี่ที่อาเซอร์ไบจานหรือดัลลัส
ฮะเขาไม่อยากกลัวว่าแอลลี่จะเลือกคนที่ขี้เหร่เพราะจะได้ไม่มาเป็นคู่แข่งของแอลลี่
ถูกต้อง อันนี้มันเป็นมิติของความร่วมมืออีกระดับหนึ่ง ซึ่งผมอยากจะ
ครับ ครับ
พูดให้ฟังนะฮะว่าความเป็นเพื่อนเนี่ยมันยกระดับถึงขนาดว่าไว้ใจกัน เหมือนคุณดำรงเชิญผมไปที่บ้านคุณดำรง
ครับ
บอกว่ามีไวน์ตั้งแต่ขวด100,000จนถึงขวดละไม่กี่พันบาท บอกท่านทูตอยากจะกินอะไรกินเลยครับ
ครับ
คุณดำรงไว้ใจผมถึงขนาดว่าผมจะหยิบขวดละแสนกินหมดก็ได้ หรือผมจะกินแค่ขวดละร้อยหรือพันก็ได้ใช่ไหม
ฮะฮะ ครับครับ
อันนี้มันชัดเจนเหมือนกันฉันใดฉันนั้นนะครับว่าไม่ได้คิดเป็นคู่แข่งไม่เหมือนเพื่อนบ้านเราบางคนนะครับพอเรากำลังแย่ก็จัดงานสงกรานต์แข่งอย่างเงี้ยนะครับซึ่งของนิวซีแลนด์เขาก็ส่งเสริมการท่องเที่ยว
ครับครับครับ ครับผมครับ ฮะ
เขาจะแกล้งเราโดยบอกเขาแคมเปญท่องเที่ยวเลยก็ได้ แต่เขาไม่ทำเขากลับพร้อมมาช่วยเราพอเราไปขอบอกว่าช่วยเราหน่อย
ฮะ ครับ ครับ
มาทันที
ครับผม
ประกันไม่พูดถึงเลยนะครับไม่นึกถึงเลยมาให้เลยมาทำให้เลย
ไม่ได้นึกเลย ฮะ ครับผมว่าประโยชน์ที่ท่านทูตทำครั้งนี้เนี่ยก็คือว่าเราได้ประโยชน์ทางด้านความเข้าใจว่าเมืองไทยที่เข้าใจเรื่องคสช.ปฏิวัติอะไรนี่นะเอ๊ะมันไม่เหมือนทั่วโลกเขานะเขาอยู่กันอย่างดีขึ้นกว่าเดิม
ครับ ครับ ใช่ใช่
นางงามเพราะยังผมยืนย้ำว่านางงามเนี่ยบอกกับผมว่าอยากไม่อยากกลับ
ถูกต้อง
อยากอยู่ที่นี่
ถูกต้อง
นะครับเอาละครับคุณพิมพ์บงกฎเนี่ยท่านจะต้องพาไปเป็นกรรมการ
ก็ ใช่ก่อนอื่นก่อนจะลืมนะครับผมอยากจะขอบคุณทั้งคุณดำรง
ครับ
ขอบคุณโรงแรมเคปดาราที่ให้ที่เราพักฟรีนะครับ
ครับผมครับ
สถานที่ต่างๆที่เราไปเยี่ยมชมโดยที่ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายมากนะฮะรวมถึงสำนักงานท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยซึ่งกรุณาออกค่าใช้จ่ายบางส่วนซึ่งเราไม่มีนะแล้วก็กระทรวงต่างประเทศช่วย
ฮะฮะ ครับครับ
support ให้โครงการนี้เกิดขึ้น
คือ ถ้าไม่ช่วยตอนนี้ก็มันจะไปช่วยตอนไหนล่ะครับบ้านเมืองอย่าไปคิดว่าจะต้องให้คสช.เขาทำอยู่คนเดียวก็ต้อง
ครับ ก็ทุกคนช่วยกัน ครับผม
ช่วยกันเดี๋ยวช่วงหน้ายังคุยต่อครับ